กินดื่มสุรามีอาหารแก้ม แล้วก็พากันเนี่ยทิ้งเศษอาหารครับ บ้างก็เอาเอ่อเทสุราลงแม่น้ำขวดหกน้ำสุราตกลงไปในแม่น้ำ ไออาหารกินแล้วแล้วก็เทก็ล้างจานอยู่ในนั้นน่ะคือก็อะไรเหลือๆไม่กินแล้วเนี่ยก็ทิ้งลงน้ำเลยง่ายดีแต่ถ้าว่าในแม่น้ำนั้นเนี่ยนะครับ มีพญานาคชื่อคังเคยะ อาศัยอยู่ใต้แม่น้ำ เห็นการกระทำเหล่านี้เนี่ยก็หงุดหงิดครับไม่พอใจมันเรื่องอะไรกันเนี่ยเออมาเล่นเฮฮาทิ้งเศษมูลเศษฝอยลงมา แล้วมันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะคนพวกนี้เนี่ยก็โกรธนะครับเดือดดาลเดี๋ยวดูเราจะทำให้พวกนี้มันชิบหายกันหมดดูเถอะว่าแล้วก็ได้แปลงกายขึ้นมาเป็นงูใหญ่เท่าเรือลำหนึ่งเลย โผล่ขึ้นมาแผ่พังพานใหญ่ พุ่งกระโจนมายังเรือนแพนั้นนะครับพวกคนเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ร้องนะสิครับขนลุกขนชันจะหนีโดดลงน้ำก็ไม่ได้ตะโกนขอชีวิตเสียงร้องโอดครวญนั้นเนี่ยก็ดังไปถึง